แต่จนหมีมันมา
สวัสดีครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยเพจเติมเกม Elastic Shop นะครับ เข้าไปที่เพจทาง Facebook หรือ แอดไลน์ไปได้ ไลน์ at Elastic Shop หรือไม่ก็ง่ายกว่านั้นเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปพี่ พี่จะแปะลิงก์ไว้ให้ ถ้าจะเติมเกมกันนะ แน่นอนว่าถูกกว่าปกติแน่นอน เติมอะไรได้บ้าง lol lolpc lol Wild Rift ที เอฟ ที แล้วก็ ที เอฟ ที Mobile เกมมือถืออื่นๆก็มีไปดูกันได้นะ สวัสดีครับ
หมูเต๊ะไม่ได้เล่น YORICK ให้เจนจีรอดูเจนจี ruhasg ไม่ไม่ไม่กูว่า YORICK ไม่ไม่ควรโผล่เว้ย ไอ้สัส position มันใน fight หรือในอะไรสักอย่างอ่ะกูเห็นเมียแม่งโดนยิงตายมีหน้าที่แค่ปา skill E ลดเกราะมุนโดกับ Ornn เหรอวะ มันไม่มีตัวที่ดีกว่านั้นแล้วหรอ เค ที มันยังไม่แพ้เลยนะทำไมคนหมิ่นเยอะมัน seed สามไหมครับพอขึ้นชื่อว่า seed สามคนมันก็น่าจะ เออ ทีมแม่งหลอนเลยจริงแม่งก็เก่งอะแหละไอ้ บี ดี ดี ไม่เคยแชมป์รอบหนึ่งไม่ใช่เหรอ ใช่ปะวะหรือจำผิด โชวี่ choke again กูไม่รู้อะกูก็เห็นมันพยายามเท่าที่มันจะทำได้แล้ว แต่คือหน้าแม่งตอนแพ้นี่แบบว่า เอ่อเรียกว่าอะไรดีอะกูกูเห็นในกล้องแม่งแม่งแม่งหน้าไม่ได้เสียใจด้วยเพื่อนร่วมทีมอะไอ้เหี้ยดูโลแม่งจะร้องไห้แล้วอะโชวี่แบบ ปีก่อนกูว่าแพ้งี้แหละไอ้เหี้ย ถึงคุย กูเห็นดูโลจะร้องแล้วไอ้เหี้ยโชวี่ ครั้งแรกอะ สรุปพรุ่งนี้ทีวันแพ้โอ้โหมันเขียนสคริปต์มาท่านี้ทุกปีอะที่ทีวันแม่งต้องแบบไต่เต้าจากท้ายตารางมาจนถึงต้นตารางแล้วมันก็แชมป์อีกรอบหนึ่งเฮ้ยอะไรวะไม่แบ่งคนอื่นหน่อยหรอ และทีเนี้ยกูที่เป็นแฟนคลับเจนจีกูต้องใส่หน้ากากทีมอื่นแล้วก็เชียร์ทีมนั้นไปก่อนเพื่อให้มันไปชนะทีวัน หมูทีวัน hater หรอไม่ใช่ก็แค่เชียร์เจนจีเฉยๆมึงคิดสภาพสังคมไทยแม่งมีแต่คนเชียร์ทีวัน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 กูว่าแค่ไปเป็นคนที่เชียร์เจนจีเพื่อให้สังคมภาพรวมมันดูกลมๆเฉยๆมันจะได้ไม่พุ่งไปอีกทางหรือไปทางไหนอีกทางกูแบบตัว balance และสภาพคนเชียร์เจนจีแม่งจะโดนสังคมถมถุยกูโดนทุกปีไอ้สัตว์ ไอ้ปีที่แล้วกูว่าใส่หน้ากาก บี แอล จี ไปเชียร์แล้วแม่งก็แพ้อีกรอบไอ้เหี้ย มีคนมาสัมภาษณ์บอกตอนนั้นที่กูไปดูอะเอาตัวไปดูในโรงพี่เชียร์ทีมอะไรอ๋อ บี บี แอล จี ครับ แต่แบบข้างข้างในก็มีหน้ากากเจนจีใส่อยู่แบบ บี แอล จี ครับ แอล ซี เค เอ็ม เอส ไอ ร่างทองสัสๆปลายปีมันหนาวแล้วมันเล่นไม่ออกหรืออะไรสักอย่างเหรอวะ แคนยอนจับแพะให้ไม่หยุดเลยหมู อย่างแรกเลยแคนยอนแม่งเล่นป่าแทงไม่ใช่ไม่ดีนะแต่มันเล่นได้ไม่เป็นไม่เต็มประสิทธิภาพ และก็ เปิดแท้งมันง่ายกว่า เปิดแท้งไม่มีความเสี่ยง get ป่ะถ้ามันตายก็ดี แต่ถ้าเกิดเอาตัวถลำไปจับตัวใกล้ๆไอ้เหี้ยแคนยอนจะตายเอง ถ้าจะผิดอะไรแม่งน่าจะผิดที่ ไม่มี damage พอจะปิดมันนั่นแหละ มันมีอะไรบ้างนะ ดี พี เอส ตานั้น YORICK ทุบควายควายกับอีโง่ๆทีนึง ลูเซียนยิงจนกระสุนหมดแม็กไม่มีใครตายเลย แล้วก็แอนนิเวียที่ damage ดอทวิละยี่สิบตึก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  มันคงตายแหละไอ้สัตว์ ความพูดมากมายความหมายก็คือ YORICK ไม่เก่งขอบคุณครับไอ้ YORICK ใน YORICK มันตัวตบเด็กใน rank อ่ะไม่ใช่เหรอ YORICK มันตัวตบคนที่ macro ไม่เป็นอ่ะ ลิกะชอบลำน้ำมันคุมยากอ่ะ buff YORICK ทีไอ้เหี้ย มึงเห็นปะล่ะไอ้โชวี่แต่ละ fight แม่งช้างเลือดอีกฝั่งครึ่งหลอดตลอด แต่เฮียเพอร์เฟกก็เดินนะ ปุ่ม หายหมดทีมเลยชนสามยกสามหม่งสวยมีบามกันแพ้ไปแค่รอบเดียวเอง เพอร์เฟกรอดหลายรอบมากไฟพระอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มันก็คงเป็นพระซันไฟกับ พระมหาโอเมนแหละฮะเฮียอึดขนาดนั้นจะเป็นพระอะไรไปได้ เอาถ้วยไปทำไมเยอะแยะแบ่งคนอื่นมั่งใช่ไหม ไอ้ก็คือถ้วยทีวันตอนนี้แม่งแจกไปให้คนในทีมต้มมาม่าได้ห้าคนอะ เอาไปใส่แบบรามยอนแล้วก็เทหม่าล่าลงไปแดกแดกแดกแล้วไม่กูเจอเซตเอเมอรัลด์ด้วยเนี่ยไอ้เหี้ยนี่เสมอปะเนี่ยไม่หรอกทำไมอีโร่กูสว่างขนาดนี้ แต่ดูโลมันเดินเก่งอยู่นะแต่เหมือนเคทีมันก็ทำแผนมาดีอะไอ้ดูโลแม่งเป็นเอ๋อไปเลยอะ ทำอะไรก็ไม่ดีใจแม่งน่าจะเสียตั้งแต่ตอนที่แฟตหนึ่งแอนไอ คาซิโอเปียแล้วเอาไม่ได้ทำไฟระเบิด ไอ้ดูโลกมันทำให้กูนึกถึงแบบป่าเวียดนามที่สมมุติเกมตามใช่ปะ แล้วมันทำอะไรไม่ได้เลย เลือกที่จะ flip หัวก้อยออกหัวเราชนะออกก้อยการันตีความพ่ายแพ้ของเราอะไรแบบนั้นอะแต่ถ้าเกิดไม่ flip มันก็ไม่มีโอกาสชนะเพิ่มขึ้นไง อะไรกูต้องช่วยด้วยเหรอ แต่ถ้ากูไม่ได้เดินพร้อม wave ถ้าเกิดเซตมันเป็นมันจะมาต่อยกูพุ่มนี้โดยที่กูไม่มี creep มาช่วยกูตี โอเค มันอยู่พุ่มกลางแทนนั่นไงมันคิดได้มันก็มาต่อยกูละ ได้ อี เอ็กซ์ พี อยู่ โอเค อี เอ็กซ์ พี สามตัวครบ กูเวลทันมันอยู่ เฮ้ยเก่งจ้าเก่งจ้า แม่งเล่นท่าเดียวกับไอ้เหี้ยหมอที่กูลงคลิปไปล่าสุดเลย ไอ้พวกตัวแจ็คเกิลนอตนี่แม่งต้องเป็นแบบนี้กันทุกคนเลยเหรอวะ แล้วนี่มึงไปไหนเองเนี่ย โอเค มันไม่มี ที พี นะ แล้วหวังว่าพี่จะดันเว็บนี้ทัน โอ้ยพูดไม่ถนัดเลย รีเทนเนอร์ทำพิษ จ้า
มาทันไลฟ์แล้ว
เอ้ยขอบคุณครับ อ่ะมึงก็ฟีดไปเอาฝูงนั้นอะแล้วก็โชคดี มึงไม่มีสิทธิ์ที่จะชนะกูแล้ว
ผมมองเห็นเฟกเกอร์ชูถ้วยแล้วหมูเต๊ะ
มองไกลเกินแล้ว เอ้ยเดินมาไอสัตว์เนี่ย เมียไอ้คินมันก็เป็นแบบเนี้ย มันจะไปชนะยังไงวะ YORICK ในแข่งอ่ะ น้องแม่งตัวตบเด็กเว้ยตัวละครอ่ะ ระหว่างลงทุนร้านเปิดร้านอาหารก็เอาเงินมา donate ให้หมูควรเลือกอะไรดีเอาเงินมา donate ให้พี่เดือ ร้านอาหารทำไปก็เจ๊งเนาะ พลาดพิงโทษที ครับ
งั้นผมทำตามที่พี่แนะนำนะครับ เอาไปยี่สิบถ้วน
โอ้โหขอบคุณครับ อ่าอันนี้ก็คือ เงินทุนที่เราว่าจะไปเปิดร้านอาหารนะฮะยี่สิบโชคดีนะไอสัตว์ที่มึงไม่ไปเปิดเนี่ยนั่งวินไปดิวกับสถานที่ให้ได้ก่อนยี่สิบใบสัตว์ เฮ้ย เอา แล้วอย่างนี้ แล้วทีนี้ยังไงเนี่ย <laughs> มันไปตัวนู้นเลย
หมูครับแช่งไอเท่าเฟกเกอร์หน่อยครับ
แพ้แพ้แพ้โอ้ยกูเนี่ยแพ้ โอ้แล้วมีคนช่วยกูยิงตรงนี้นะ เฮ้ยฆ่ามัน โอ้ยเฮียวิกเตอร์หาอะไรอียังไม่โดนเลยเนี่ย คุณนอนตอนตีของให้เพื่อนสามารถรู้ได้ไหมว่าจะได้ของชิ้นไหนรู้ได้ครับเอาของไว้ชิ้นแรกอะแล้วมันจะตีชิ้นนั้นให้เพื่อนถ้าอยากได้ชิ้นไหนก็ทำแบบนั้นนะฮะ กูเอาเว็บนี้ไม่ได้ต้องเดินไปเลยไม่งั้นเสียเวลาจัด เฮ้ยเฮีย โอเคมั้งไม่รู้
ถึงผมจะเชียร์ทีหนึ่งแต่ไม่คิดว่าเจงจะแพ้เลยนะ หมูผมลงไปหกหมื่นกว่าแต้มยิ้มช่องพี่กิฟอ่ะ
อ๋อเฮียลงไปหกหมื่น กูนึกว่าสายพนัน เฮ้ย ดูดี ดูไม่ดี เฮ้ยนี่ไม่ใช่ teleport ไปวะไปฆ่าเพื่อนๆกูแล้วกูจะเอาป้อมนี้โอเคเปล่า ปากหวานไม่ลงพุ่มด้วย หลอนแปดพี่นะ เก็บอาการ เอ้ยร้านกูด้วยอ่ะ เกมกากแล้วแบบเนี้ย ไปอยู่ป้อมล่างดีกว่า สวยอยู่นะ เอาเฮ้ยแจ็คนี่ยังรอดเหรอเนี่ยว้าวเกมดี เดี๋ยวหน้าน่าจะมากันเรารอดักกระทืบมันกันดีกว่า เอ้า พี่เขียวชิวๆป่ะวะ แต่หน้านี่โดนกูเรื่อยๆ เอ้า กูโดนมันวะเนี่ยเริ่มไม่แน่ใจละ เฮ้ยถึงด้วยเหรอไกลดีว่ะ ได้มังกรนี้มาแม่งโคตรดี <laughs> ตัวกูโกงดีว่ะน้อง <laughs> เออไม่รู้อ่ะก็งี้แหละตัวละครอ่ะ อะไรอ่ะไม่เห็นเหมือนในเวอร์ก็ตัวตบเด็กไงไอ้สัตว์ ไม่ใหญ่อ่ะ มันมีคนเดินให้YORICKทุบแบบนั้นด้วย เดิน เฮ้ย ชิบหายแล้วกูเจออะไรเนี่ย มันไม่ใช่หมีวะน้อง แม่งเอาไอ้โลนมาซัดกู งูไอ้แชทหวยออกที่งู หายนะกูแล้ว เอาตัวรอดเอาตัวรอดแม่งพกอีกไนท์มาด้วยไอ้สัตว์งูพ่นไฟอ่ะ แตกไหมครับตอนนี้ต้องลองอ่ะเอาตัวรอดครับแชทเลนนี้เลน survival หลบหนึ่งให้ได้แล้วทุกๆอย่างจะโอเค หน้าเอาโคเมตมาซัดมันโอ้โหก็กูจะรู้ไหมล่ะกูเห็นหน้าหมีกูว่าขึ้นกูว่าคิดแล้วเอออันนี้น่าจะสบายแล้วกูว่าลุกไปเยี่ยวเนี่ยแหละสิ่งที่กูเจอไอ้พวกส้นตีน อย่าไปกลัวพี่คนแถวบ้านผมเอาพวกตีงูเออเราไม่แจ้งกู้ภัยละ เจองูต้องบีบคอไม่ให้มันพ่นพิษ แล้วก็กัดไม่ได้แต่อีนี่ไปบีบคอมันยังไงดีตัวเท่านี้ น่ามีคนบอกว่าเดือนตุลาคือเดือนที่ชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงทำไมวะ กูไม่เห็นเปลี่ยนแปลงอะไรกูยังอยู่ที่เดิมเลย พี่ทำงานอะไรล่ะครับทำยังไงให้ผอมกูก็ตอบว่าดูดม้า ทำงานอะไรกูก็ตอบว่าขายม้าเหมือนกัน ทั้งเสพทั้งขายหลายกระทงแล้วเนี่ยยาบ้าคนเสพตายคนขายติดคุกส่วนกูทั้งเสพทั้งขาย ก็คือกูต้องไปตายในคุกแบบนี้ น่าดูเบื่อๆนะครับยิ้มหน่อยกูจะไม่ยิ้มในตาที่กูเจองูท็อปตรงนั้นน้อง พี่หมูไม่เคยเปย์สาวเป็นหมื่นพี่หมูไม่รู้หรอกแน่นอนสิว่าไอ้เหี้ย มานานแม่งจะหมดละโดนกูจุก อันนี้มันฉกกูได้แค่ไม่กี่ทีปะ แต่จนหมีมันมา ได้อยู่แคสซิโอเปียอีกไนท์ ครับ
เจองูไม่ยิ้มจริงเหรอยิ้มหน่อย
ยิ้มก็ได้โดมากูยิ้มก็ได้ ยิ้มไม่จริงใจเลยอ่ะมึงดูสภาพเกมกูด้วยมึงจะให้จริงใจขนาดไหนไอ้สัตว์ ทุกวันเนี่ยกู stream อยู่มันเหมือนกับเหี้ยอะไรรู้ป่ะ กูโดนแบบกูโดนลุมซ้อมอยู่อ่ะแล้วคนที่ซ้อมกูก็บอกว่ายิ้มดิมึงยิ้มดิมันก็ตีกูอยู่นั่นอ่ะปืบปืบไหนยิ้มยิ้ม เอ๊ะไอ้แคสซี่นี่มาไฟไม่ได้ละ มานามึงหมดนะเพื่อนรู้ไว้ด้วย พวกตีพุบพับพุบพับ ทำไมพี่ชายถือพวกที่ผมเจอมีแต่แพ้เล่นและแจกตายไม่หยุดไม่เคยเจอคนเล่นแบบพี่เลย แล้วพวกมันเอาไปแลกกับใครไม่ได้ดิน้องถ้าเกิดมึงไม่รู้วิธีการเล่น basic มันแค่ basic อะแค่เล่น basic ให้แน่นตัวมันก็เก่งแล้วเว้ย เนี่ยกูกูเป็นพวกที่ skill E ไม่โดนด้วยซ้ำอะไอ้แชทที่ดูทุกวันก็รู้ ทุกวันนี้ที่กูใช้เดินโดนมีแค่หนึ่งแต่มันก็ยังอยู่เลนได้เว้ย แม่งก็แบบรับ wave ถอยในจังหวะที่ควรถอย มันไม่มี ที พี อ่ะพี่สามารถกดดันป้อมมันได้เรื่อยๆเลยนะ พี่ไม่เล่นแอลเรื่องเกมอะไรช่วงนี้ติดเกมการ์ดนะครับ Shadow World World Beyond ซองใหม่เพิ่งมา ติดหนักงอมแงมเลย เฮียไอ้พวกตีงูได้จริงๆว่ะน้อง งูสายพันธุ์อะไรพี่ตรงนี้น่าจะเก่งกล่องนะ เก่งกล่องแก้วอะไร โอ้ยพวกกูแรงจังวะ ทำไมแม่งแบบมีคนมากมายต้องการจะหยุดฉันนะ โอ้ย เหี้ย ยิงแม่งยิงตายไปเลย เมื่อกี้วอลลีแบร์หนีพี่ไปใช่ปะไอ้จริงแม่งรู้นิสัยป่าแม่งก็ยิงเข้าเลสเหี้ยวอลลีแบร์คว่ำไปเลยวัด โอ้แม่งโคตรน่ารำคาญอะคาซิโอเปียมันก็ไม่ได้เคาน์เตอร์ YORICK ขนาดนั้นนะแม่งแค่รำคาญในช่วงแรกๆที่เราไม่มี E อะ เยี่ยมโคตรสบายเลยตัวละครเลย มาแล้วครับมาแล้วครับน้อง โอ้โห หนังสงครามอ่ะเก่งกันจังเลยพวกเหี้ยนี่ เอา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  อ้าวไอ้นี่นิ่ง กงขังหมี ผมเพิ่งตายนะ อุ้ยแข็งมดแข็งมด บุ้ม บุ้ม เวียดนามหาห้องไวกว่าใช่ครับแต่ตอนนี้จะหาเร็วอยู่นะเอฟเฟกต์เวิลด์ เวิลด์มาปุ๊บคนกลับมาเล่นลีกเยอะ ตัวอะไรแก้ garen กูว่าเซตโตกับมอดอะ เอาสเกล garen ได้ไม่เอาสเกลดิไอเซตโตมันต้องต่อย garen ช่วงแรกๆหน่อย